สมมุติว่าผมต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขาย ราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ เจ็ดสิบสองบาทเจ็ดสิบเจ็ด สตางค์นะครับ เดี๋ยวเราเตรียมน้ำส้มตำไว้ก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะ ผมใส่น้ำมะนาวลงไปนะครับ เดี๋ยวละลายนิดนึงก่อนนะครับ ละลายน้ำน้ำตาลมะพร้าวก่อนนะครับ น้ำตาลมะพร้าวเริ่มละลายนะครับ ผมใส่น้ำมะนาวที่เหลือลงไปเลยนะครับ ตามด้วยน้ำปลานะครับ ใช้น้ำปลาอย่างดีนะครับ กลิ่นจะหอมนะ ตอนนี้ส่วนผสมสามอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพักไว้ อันนี้จะเป็นสามรสนะครับ สำหรับปรุงส้มตำทุกชนิดเลย เดี๋ยวผมลวกกุ้งพอสุกนะครับ เราลวกแค่พอให้สะดุ้ง แค่นี้พอครับ เดี๋ยวเราเตรียมผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งนี่ผมล้างมาแล้วนะ ส่วนอันนี้เอารวมไปด้วยก็ได้นะ ถ้าในกรณีที่ทำขายเยอะๆนะครับ ก็ใช้มีดตัดไปได้เลย แต่ว่าตัดแบบเป็นทีละกำๆเนี่ย เดี๋ยวใบมันก็จะไม่สวยนะ ถ้าตัดนี้เสียเวลานิดนึง แต่ว่าจะได้ใบที่สวยนะครับ เดี๋ยวเราเอาเตรียมประมาณนี้ก่อนนะครับ แป้งทอดกรอบตราหมีคู่ดาวนะครับ ตัวนี้นี่เคยใช้แล้วอร่อยนะครับ ไม่ต้องปรุงเลยนะครับ ใช้แป้งอย่างเดียว จากนั้นตามด้วยน้ำเย็นนะครับ แล้วเราก็คนให้เข้ากัน ตอนนี้ส่วนผสมแป้งน้ำเข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมไปทอดผักบุ้งเลยนะครับ ตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราใส่ผักบุ้งลงไปนะครับ เราจะชุบใบผักบุ้งนะครับ ให้แป้งนี่เคลือบผักบุ้งเลยนะครับ เราจะใช้ไฟกลางนะครับในการทอดนะครับ ตอนนี้ก็ผักบุ้งที่เราทอดก็เหลืองดีแล้วนะครับ ในกรณีที่มีเศษแป้งนะครับ ให้ตักเศษแป้งออกให้หมดเลยนะครับ เพราะว่าเศษแป้งจะทำให้เวลาเราทอดผักบุ้งไม่ค่อยสวยนะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมน้ำส้มตำนะครับ เดี๋ยวใส่กระเทียมไป สี่เม็ด จากนั้นก็ใส่พริกไปสองเม็ดนะครับ เป็นพริกขี้หนูสวนครับ ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่เยอะได้นะ พริกจินดาอีกสองเม็ด ตำให้เข้ากันเลย เป็นถั่วฝักยาวนะ เด็ดลงไปเลย สำหรับถั่วฝักยาวนะครับ ตำพอแตกพอนะ ไม่ต้องตำจนถั่วฝักยาวเละนะครับ ประมาณนี้นะ เสร็จแล้วนะครับผมก็ใส่ มะเขือเทศราชินีครับใส่ลงไปเลยแครอทซอยถั่วลิสงคั่วนะครับ น้ำส้มตำที่เราเตรียมไว้นะครับผมก็ใส่ไปสักสองช้อนคลุกเคล้าให้เข้ากันเลย ว้าวกลิ่นหอมเสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยนะครับ แล้วก็ใส่กุ้งที่ลวกไว้นะครับ โรยถั่วนิดนึง เดี๋ยวเราไปเตรียมเสิร์ฟกันครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับส้มตำผักบุ้งกรอบของเรานะครับเดี๋ยวขอชิมก่อนขออนุญาตใช้มือนะครับเพราะว่าช้อนน่าจะตัดไม่ได้เพราะเนี่ยดูโอ้โหดู โอ้โหได้ยินเสียงไหม ดูนี่ อือหือ อืม กรอบสะท้านโลกันจริงๆ กรอบมากๆขอชิมน้ำส้มตำนิดนึงนะครับ กลิ่นแซ่บขึ้นมาน้ำลายสอเลยทีเดียว เข้าปากได้ไหมเนี่ย น้ำส้มตำกลมกล่อมมากๆอ่ะรสชาติแซ่บมากๆเปรี้ยวหวานเค็มสามรสมีเผ็ดด้วยหอมถั่วลิสงด้วยแล้วเวลากินคู่กับผักบุ้งกรอบนะครับรสชาติเข้ากันมากๆนะครับสำหรับผักบุ้งทอดกรอบสูตรนี้นะครับผมใช้ตัวนี้นะครับแป้งทอดกรอบตราหมีคู่ดาวนะครับตัวนี้นะครับมีความกรอบมากๆแล้วก็รสชาติอร่อยอยู่แล้วนะครับผมผสมแค่แป้งกับน้ำเท่านั้นเองนะทำให้เราได้รสชาติของผักบุ้งทอดกรอบที่กรอบมากๆแล้วก็อร่อยมากๆด้วยไปดูต้นทุนกันดีกว่านะครับว่าส้มตำผักบุ้งทอดกรอบจานนี้ต้นทุนเท่าไหร่เราจะขายเท่าไหร่ดีครับ
คลิปนี้เรามาคำนวณต้นทุนของส้มตำผักบุ้งกรอบกันหน่อยนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับในส่วนของผักบุ้งกรอบผมจะใช้แป้งทอดกรอบตราหมีคู่ดาวนะครับตัวนี้ตัวเดียวเลยไม่ต้องผสมเครื่องปรุงผงปรุงใดๆนะครับมีรสชาติและมีความกรอบอร่อยอยู่แล้วนะครับในส่วนของน้ำส้มตำที่เราทำเตรียมไว้นะครับเพื่อความรวดเร็วจะมีในส่วนของน้ำมะนาวน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็น้ำปลานะครับส่วนผสมที่จะเป็นเครื่องส้มตำนะครับจะประกอบไปด้วยกุ้งขาวถั่วฝักยาวแครอทนะครับพริกขี้หนูกระเทียมถั่วลิสงเราจะมีน้ำมันสำหรับทอดผักบุ้งนะครับในการคำนวณต้นทุนนะครับเราจะต้องใส่ค่ายิวลงไปด้วยค่ายิวก็คือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้นะครับเวลาที่ใช้ในการเตรียมนะครับผมตีไปเลยหนึ่งชั่วโมงนอกจากนี้จะมีอื่นๆให้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอื่นๆจะประกอบไปด้วยค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สค่าจิปาถะค่าบรรจุภัณฑ์หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับจะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนของวัตถุดิบทั้งหมดสูตรนี้นะครับทำได้ทั้งหมดหกชุดครับต้นทุนต่อชุดอยู่ที่ สามสิบหกบาทสามสิบเก้า สตางค์มาดูราคาขายนะครับสมมุติว่าผมต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขายราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ เจ็ดสิบสองบาทเจ็ดสิบเจ็ด สตางค์นะครับสมมุติเราขายในร้านประเภท à la carte นะครับสมมุติว่าขายอยู่ที่หกสิบเก้าบาทก็จะได้กำไร สามสิบสองบาทหกสิบเอ็ด สตางค์นะครับถือว่ากำไรดีอยู่นะครับก็สำหรับเมนูนี้นะครับเป็นเมนูที่ทำไม่ยากเลยนะครับเราลดขั้นตอนโดยการเตรียมน้ำส้มตำไว้นะครับ แล้วก็มาประกอบร่างทีหลังนะครับ ก็จะทำให้ลดเวลาในการทำงานได้เยอะเลย ลองนำกลับไปทำดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งที่ YouTube Channel เชฟขวัญ EngiChef เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมแชร์ทุกวันนะครับ ขอบคุณครับ